สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสอนการแต่งภาพถ่ายธรรมดาให้กลายเป็นภาพ Instagram ค่ะ ด้วยโปรแกรม Photoshop โดยใช้ Action ของ Photoshop มาช่วยในการตกแต่ง อันดับแรกให้ทำการดาวน์โหลด Instagram Photoshop Action มาไว้ในเครื่องก่อนนะคะ ซึ่งสามารถค้นหาได้ทาง Google เลือกจากเว็บไซต์ไหนก็ได้นะคะ จากนั้นกดที่ดาวน์โหลดค่ะ เลือกที่อยู่ของไฟล์นะคะ ในที่นี้เลือกเป็นหน้าจอเดสก์ท็อปนะคะ เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะคะ กดเซฟค่ะ เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ไฟล์ที่ได้มาจะถูกซิปไฟล์ไว้นะคะ ให้เราทำการแตกไฟล์ออกมาเป็นโฟลเดอร์ค่ะ คลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์นะคะ เราก็จะได้ไฟล์ Action ตัวนี้มานะคะ จากนั้นทำการเปิดโปรแกรม Adobe Photoshop ขึ้นมานะคะ ไปที่ Windows ค่ะ เลือก Action ค่ะ สามารถขยายได้นะคะ จากนั้นกดตรงลูกศรสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ ตรงมุมขวามือค่ะ เลือก Load Action ค่ะ ไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะคะ จากนั้นกดโหลดค่ะ เราก็จะได้ Action ของ Instagram เข้ามาไว้ใน Photoshop ของเราแล้วนะคะ จากนั้นให้เราทำการเลือกรูปภาพที่จะมาตกแต่ง ให้ไปที่ไฟล์ค่ะ Open ค่ะ เลือกรูปภาพขึ้นมา1รูปภาพค่ะ จากนั้นกด Open ค่ะ ให้เราทำการเลือกสไตล์ใน Action Instagram นะคะ มาใช้ในการตกแต่งรูปนะคะ อันนี้สามารถเลือกได้ตามใจชอบนะคะ ไม่มี กำหนดนะคะว่าต้องเป็นแบบไหนหรือยังไงนะคะ ขอเลือกเป็นแบบ เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้กดปุ่ม Play Selection นะคะ จากนั้นมาดูความเปลี่ยนแปลงของรูปของเรากันค่ะ ค่ะ รูปที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อตกแต่งจนพอใจแล้วให้เซฟรูปภาพโดยการไปที่ไฟล์ค่ะ เลือกเซฟค่ะ ไฟล์ของ Photoshop จะเป็นนามสกุล PSD นะคะ ซึ่งไม่สามารถนำไปใช้งานได้นะคะ เราต้องทำการเลือกนามสกุลของไฟล์ใหม่ค่ะ โดยให้เป็นไฟล์นามสกุลรูปภาพที่มีชื่อว่า JPEG นะคะ ทำการเปลี่ยนชื่อไฟล์ค่ะ เลือกที่อยู่ไฟล์ค่ะ จากนั้นกด Save ค่ะ กดโอเคค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ภาพ Instagram เอาไว้อวดเพื่อนๆได้แล้วค่ะ